อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นข้าวทอดที่กินกับแหนมนะคะ อันนี้คือข้าวเหนียวนะคะ นี่คือข้าวจี่นะคะ จริงๆต้องเป็นข้าวจี่แต่ว่าเราเอามาทอดแทนนะคะ นี่เลยค่ะ วิธีทำง่ายมาก เอาข้าวเหนียวมายีๆแบบนี้นะคะ นี่ให้เขากระจายกระจายแล้วก็ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้สามฟองนะคะ ตอกลงไปเลย นี่ค่ะ แบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ ใครจะเติมซีอิ๊วขาวลงไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ขยำขยำแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แน่ เราใช้ข้าวเหนียวนะคะ ขยำขยำแบบนี้ เราจะไม่ทำข้าวจี่นะคะ วันนี้เราจะทำข้าวทอดนะคะ <laughs> เสร็จเรียบร้อย นี่เลยค่ะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ เราก็ตัดตัดใส่ลงไปแบบนี้จะได้เพิ่มความหอมให้กับข้าวจี่ทอดของเราไม่รู้จะเรียกอะไรนะคะ นะคะ แล้วก็เติมนี่เลยค่ะ แป้งกรอบนะคะ แบบนี้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ขยำขยำขยำแบบนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อย เราก็เติมน้ำมันพืชลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขยำคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันดีสักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ปั้นก้อนแบบนี้เลยนะคะ ทำแบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่เป็นข้าวจี่นะคะ แต่จะเป็นข้าวทอดนะคะ วันนี้เห็นไหมคะ เมนูอะไรเราก็ดัดแปลงได้นะคะ <laughs> เนื่องจากว่าไม่อยากปิ้งบนกระทะนะคะ เราก็ปั้นก้อนได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อย ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนแล้วก็เอาลงไปทอดแบบนี้เลยนะคะ หรือใครจะเอาไปทำเป็น ยำแหนมข้าวทอดก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะคะ ลองได้เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ เราก็คอยกลับให้เขาเหลืองเสมอกันแบบนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ข้าวทอดข้าวจี่ทอดของเราก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย จัดใส่จานแบบนี้เหลืองๆแบบนี้น่ากินสุดๆจ้า